พี่น้องถอยมาถอยมาถอยมาถอยออกมา นั่งลงนั่งลงนั่งลงหลบก่อนหลบไป
นั่งลง
ระวังระวัง
นั่งลงนะครับนั่งลงนั่งลงนั่งลง
นี่ล่ะผมไปที่มังข้อขาเป็นสิ
ด้วยบุญญาบารมีนะครับหลวงปู่มหาธาตุ
ระวังเด้อ แม่ผมนี่ผมบ่ได้เบิ่งน้ำเมื่อกี้แค่ข้อดึงเชือกอยู่นี่
เรา ป ล่อยน้ำ
ห้ามปล่อยเลยเด้อ ห้ามปล่อย เอาข้องมาก่อนหลบมาสร้างหลบมาก่อนข้องเกาะไว้เดี๋ยวไป
ครับ ถังดับเพลิงถังดับเพลิง
เดี๋ยวข้อกัน
หัวหน้าเปิดน้ำเลยเปิดน้ำ ทุกส่วนทุกจุดนะครับ ปลอดภัยไหมครับถ้าปลอดภัยยกมือขึ้นด้วย ยกมือยกมือ เรียนประธานผู้อำนวยการจุด ตอนนี้มีความปลอดภัย